นี่ไงมันมีในรถมา
มีติดตรงนี้เกินได้เพิ่มเติมได้ไหม พี่ถ้าวางของชั้นไม่ได้
ไม่มาเผื่อครับไม่มาเผื่อ ไม่เผื่อ
ถ้าจะมีคนที่เผื่อนะนี่เรียบร้อยแล้วเนี่ย
ข้างล่างเนี่ยตัวเป็นต้นไฟ ข้างล่างเป็น
ครับวันนี้ทาง <coughs> ชุดพวกผมนะที่มาวันนี้นะครับได้รับมอบหมายหรือว่ารับคำสั่งของท่านนายก แล้วก็ปลัดเมืองพัทยา ให้มาดำเนินการบังคับใช้กฎหมายในเรื่องของกฎหมายควบคุมอาคารนะครับ ซึ่งเดิมทีเรื่องนี้นะฮะ ทางเมืองพัทยาได้ตรวจพบตั้งแต่ปี 2558 48 นี่นะฮะแล้วก็มีการฟ้องร้องกันเรื่อยมานะว่าทาง มูลนิธิตรงนี้นะฮะได้เข้ามาใช้พื้นที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต ทางเมืองพัทยาได้มีการ ร้องทุกข์ไปแล้วก็ดำเนินการจนเสร็จสิ้นแล้วตอนนี้คือศาลมีคำสั่งมาแล้วนะครับว่ามีคำพิพากษามาว่า ตอนนี้คือคำสั่งของเมืองพัทยานั้นชอบด้วยกฎหมายแล้ว ในวันนี้จึงเป็นวันที่ทางเมืองพัทยาจำเป็นจะต้องมาบังคับใช้กฎหมาย โดยการที่ว่าปฏิบัติตามคำสั่งนะคือให้รื้อกำแพงกับตัว อาคารหลังคาของศาลเจ้ากวนอูนะครับแต่ว่าเมืองพัทยาวันนี้มาดำเนินการในวันนี้คือจะมาปิดกั้นพื้นที่ก่อน ส่วนดำเนินการรื้อเนี่ยจะมาทำอยู่ภายหลังจากวันนี้ไปแล้วนะฮะวันนี้ก็จะเริ่มปิดกั้นพื้นที่เพื่อไม่ให้ บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาหาประโยชน์ในบริเวณตรงนี้นะครับ ในการดำเนินการรื้อถอนนะฮะทางเราก็จะรื้อไปเรื่อยคิดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณสักเดือนหนึ่งน่าจะจบนะฮะโดยประมาณนะครับโดยประมาณถ้าไม่ติดปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับ